เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยมันตายหมดแล้วไอตัวนี้ป่ะที่ยิงนายตายเมื่อกี้ใช่ป่ะถ้าใช่ก็ลุกนั่งหน่อยเพื่อน <laughs>
They call me a god. They call me a god.
โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้อยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะพอดีว่าเกม Free Fire เนี่ยผมไม่ได้เล่นมาได้สักพักหนึ่งละโอเคหลายวันอยู่เกือบอาทิตย์นะไม่ได้เล่นนะคลิปที่ลงเห็นไปคือคลิปที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับผมนะแล้วก็มีคลิปที่มันมีปัญหาเสียงคือ2คลิปยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวก็จะลงตามๆกันไปน่าจะลงก่อนคลิปนี้ที่ลงไปนะครับคลิปพวกมีเสียงแบบไม่ค่อยดีนะครับมันมีเสียงพูดประมาณนั้นวันนี้ผมว่าจะลองไปเล่นกับคนอื่นดูนะครับว่าจะเจอใครหรือเปล่านะครับแล้วเขาจะคุยกับเราไหมในวันนี้ลองไปดูกันเลยนะครับ let's go
Break the chains!
วันนี้หาห้องเร็วนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์นะครับ โหลเพื่อนได้ยินแล้วเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ลองคุยไปกัน
สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีครับ โหลเพื่อนได้ยินไหม
ไปตรงนั้น
ไป จัดไป
Havoc shall run free and stir the world into chaos!
เรามาถูกไหมเนี่ย ไปทางลงสีนะเพื่อน
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ไปลงสีดีกว่าเพื่อน
Tung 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 sahur.
เฮ้ย <laughs> ตัวนี้เฟี้ยวดีนี่นาย อันนี้นายเติมมาปะตัวเนี้ย
ได้ปืนแล้ว
ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปทางอื่นกันดีกว่าเนาะ นี่ตัวนายเฟี้ยวดีเนี่ย ไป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  เราเข้าวงกันดีกว่านาย เดี๋ยวตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคได้แล้ว
ที่นี่มีแท่นกระโดด
อ๋อโอเค แทงกระโดดไป มาแล้ว โอ้โห ลงอย่างนิ่มเพื่อน แบบนี้ก็พอมีของอยู่บ้าง อ๋อนายไปไหนเพื่อน ไปไหนต่อ เฮ้ย ไอ้เชี่ยทำไมมันยิงไม่โดน <laughs> เดี๋ยวพันยาก่อนนะเพื่อน โอ้ยมันตัวนี้มียาป่ะวะ เออ ตรงนั้นมีออร่าอะไรวะเพื่อน เสียงแดง โอ้โห เออ ในนี้มีของไหมเนี่ย โอเคไม่มี ไปไหนดีเพื่อน นำเลยเพื่อนนำเลย เราหลงทางนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไป เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะนะ อัปเดตใหม่เหรอเพื่อนตอนนี้ โอ้ <coughs> โอ้โหไม่มีอะไรเลยเนี่ย
Team Wipeout. Team Wipeout.
ว้าว ช่วยด้วย
เฮ้ย เอานายอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน อ๋อนายตายแล้วอีก <coughs> อุ้ย เอ้ามันไปไหนแล้ววะ เพื่อนมันหายไปไหนแล้วเพื่อน อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปที่ตู้ชุบให้นะ ถ้างั้นอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราไปที่ตู้ชุบดีกว่า เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย ไปเว้ยไปเว้ย เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนายเองตู้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเพื่อน
Tung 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 sahur.
<laughs> อยู่นอกวงเนาะ ชุบชีวิต มาไหนมาเลยเพื่อน ชุบชีวิตลงมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราไปรอในวงนะเพื่อน เอาเว้ย วงแล้วเว้ยวงมาแล้วเว้ยเพื่อน ข้างบนมีคนยิงกัน เดี๋ยวเราไปหาตัวก่อน เฮ้ยตรงนี้ขึ้นยากเว้ย มีคนลงจากเครื่องบินอีกแล้วป่ะน่ะ ข้างหน้าข้างหน้า <coughs> เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยมันตายหมดแล้ว เกือบไป ขอบคุณที่ร่วมรบ ไปเข้าวง เฮ้ยเหลือตัวท้ายเนี่ย เพื่อนเรามาถึงตัวท้ายแล้ว เยี่ยมปะ เยี่ยมกูดปะ เออ <laughs> เต้นรอก็ได้นะเพื่อนจริงๆแล้วอะ ไอตัวนี้ป่ะที่ยิงนายตายเมื่อกี้ใช่ป่ะถ้าใช่ก็ลุกนั่งหน่อยเพื่อน <laughs> โอเค น่าจะตัวท้ายนะรอไหม เราไปรอในวงดีกว่าไป
ไปตรงนั้น
ได้จัดไป เจอแล้วเหรอ เฮ้ย อืม <coughs> เฮ้ย เพื่อน เอา ice wall ดักเลยเพื่อน ice wall ดักก่อนเพื่อน ตายพอดีโอ้โห น่าเสียดายเพื่อน พลาดพลาดพลาด โอเคเพื่อนโอเค เอามากเพื่อนไว้เจอกันใหม่นะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยเนาะโอเค วันนี้ก็มาประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้เล่นนานหลายวันละฝีมืออาจจะ drop ๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาเล่นบ่อยๆดีกว่านะครับ เล่นโหมดธรรมดานะ ผมขี้เกียจเล่นโหมด rank ละเหนื่อยนะครับขี้เกียจไต่โอเค เล่นเอาสนุกสนุกพอ เจอคนแล้วก็พูดคุยกับเขาเผื่อเขาจะคุยกับเรานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่มีคนคุยด้วยกับเรานะครับ แต่ว่าได้มาด้วยความแบบสนุกสนานครื้นเครงตรงที่เขาก็ยังย่อกับเรา เขาได้ยินเสียงเราแน่นอน แต่เราไม่ได้ยินเสียงเขาโอกาสหน้าไว้โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องนะ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ กด sub กดแชร์ด้วยนะ โอเค ไปละ กดไลค์กระดิ่งกดเข้าไป ดิ้ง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 เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ โอเคบ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's